สวัสดีค่ะ วันนี้แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ จะมาเสนอวิธีการง่ายๆในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้สมาร์ทโฟนของเราสามารถใช้ Hotspot ของสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับอินเทอร์ให้โน้ตบุ๊กและสมาร์ททีวีเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องติด Wi-Fi เดือนหนึ่งหลายๆร้อยบาทเพื่อที่จะใช้ Wi-Fi ใช้ Wi-Fi นั้นในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่จะมีความจำเป็นค่ะ เราเสนอวิธีที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เหมาะสำหรับพวกเรานะคะ ที่ใช้งานเป็นครั้งคราว ในการใช้โน้ตบุ๊กเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ใช้สมาร์ททีวีในการดู Google ใช้ Google ใช้ YouTube ได้นะคะ วิธีการนะคะก็คือเราเปิด Share Hotspot จากสมาร์ทโฟนของเรานะคะ แล้วก็ถ้าจะเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะคะ ก็ใช้ไปที่ Connection แล้วก็เลือกชื่อสมาร์ทโฟนสัญญาณนะคะ เป็นชื่อสมาร์ทโฟนของเรา แล้วกด Connect แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์สามารถเข้า Google ดูเลือกไปเว็บต่างๆได้ แล้วก็ดู YouTube ได้คุณภาพเน็ตไม่ช้านะคะ วิธีการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เราเสียค่าค่าใช้จ่ายรายเดือนจากสมาร์ทโฟนแล้ว แล้วก็เอามาเอาสัญญาณ Hotspot จากสมาร์ทโฟนมาใช้ในระบบอินเทอร์เน็ตของโน้ตบุ๊กและสมาร์ททีวีได้นะคะ เมื่อเราทำงานกับ Microsoft Office หรือ Photoshop แล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะส่งส่งไฟล์งานหรือส่งงานไปหาผู้ใดนะคะทางผ่านอีเมล เราก็ใช้วิธีการเหล่านี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสะดวกสบายค่ะ ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับการเชื่อมต่อกับทางสมาร์ททีวีนะคะ เราก็ใช้วิธีการไปที่ตั้งค่านะคะ เปิด Hotspot จากสมาร์ทโฟน แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเรื่องเครือข่าย เลือกเครือข่ายนะคะ แล้วก็ใส่ password ใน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 สมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google YouTube สามารถดู YouTube ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีการยังมีการใช้ได้กับพร้อมกันได้ทีเดียวทั้งสองอุปกรณ์นะคะ ไม่ไม่ไม่มีค่าบริการรายเดือนเพิ่มขึ้น เพราะว่าและเน็ตก็ไม่ช้าด้วย เพราะเราเป็นการใช้สมาร์ทโฟนของ อินเทอร์เน็ตแบบ Max Speed Unlimited นะคะ เสียค่าบริการรายเดือนอยู่แล้ว คุณภาพเน็ตใช้ได้ค่ะ ทั้งสองทั้งสองอุปกรณ์นี้สามารถใช้พร้อมกันได้นะคะ เพราะจะขึ้นว่าเมื่อแชร์ Hotspot แล้วจะมีอุปกรณ์กี่อุปกรณ์ที่ต่อเชื่อม เรื่องเหล่านี้นะคะจะเป็นรากฐานในวันข้างหน้า ของการใช้ Internet of Things ที่อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างจะเชื่อมต่อเราเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต นะคะ อย่างทุกวันนี้ก็ยังมีตู้เย็น มีการระบบเปิดเปิดปิดไฟในบ้านที่ใช้กับระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษาเรียนรู้นะคะ สนุกนะคะที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทดลองทำแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มเติมมากมาย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นราคาแพงนะคะ อย่างโน้ตบุ๊กที่เราใช้นี่ก็เป็นโน้ตบุ๊กเก่าที่เราใช้งานมา สิบสอง ปีแล้ว ก็เชื่อมต่อ Hotspot ได้ เราก็เพิ่งมาเชื่อมต่อเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะ เมื่อก่อนใช้ระบบอื่นใช้ใช้ AirCard นะคะ หลังจาก AirCard เราก็มาใช้ระบบ เชื่อมต่อผ่าน Hotspot นะคะ ในยุค สามจี สี่จี ดีค่ะ วิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่ดี ถ้าเราสนใจศึกษาต่อไปวันข้างหน้า Internet of Things มีอีกหลายอุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราก็มีประโยชน์ต่อเรานะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นเรื่องที่เราควรศึกษาเราสนุกที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะ ค่ะแวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ และขอกำลังใจกด กด subscribe กดติดตามแนะนำกดแชร์ให้เพื่อนฝูงรับชมพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ตอนต่อไปในวันข้างหน้าจะมีเรื่องสนุกค่ะเรื่อง เราจะขึ้นตึกใบหยกกันนะคะ ไปกินซีฟู้ดกินทุเรียน แล้วเราจะทำคลิปสนุกๆมาสู่ท่านผู้ชมอีกนะคะ แวะชมแวะเชียร์วันนี้ ขอกล่าวขอบคุณสวัสดีค่ะ